Ford Ranger ปี สองพันสิบสาม นะครับ ดอกกุญแจหายหมดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ หลังจากสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทได้เรียบร้อยแล้วนะครับ รถรุ่นนี้นะครับเป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ กุญแจที่อยู่ในมือผมยังไม่ได้ลงทะเบียนระบบ Immo นะครับ เมื่อเราเสียบกุญแจนะครับ บิดกุญแจ on นะครับ สังเกตนะครับ ไฟรูปรถรูปแม่กุญแจสีแดงนะครับ ทางจอด้านขวานะครับ จะกระพริบนะครับ ถ้ากระพริบแบบนี้นะครับ สตาร์ทรถไม่ได้นะครับ เงียบนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ immobilizer นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากลงทะเบียนระบบ immobilizer เรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรมผ่านระบบ โอ บี ดี ไม่รื้อไม่ถอนนะครับ สังเกตนะครับ จำนวนดอกกุญแจในระบบมี สอง ดอกนะครับ ผมได้ทำการรีเซ็ต ให้กุญแจเก่าที่หายนำมาสตาร์ทรถนำมากดรีโมทไม่ได้อีกต่อไปนะครับ จะสตาร์ทได้เฉพาะกุญแจ สอง ดอกที่อยู่ในมือผมณตอนนี้เท่านั้นนะครับ ลูกค้าสบายใจได้นะครับ ทดสอบกุญแจรีโมทก่อนนะครับ รีโมทก็แท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อก เปิด ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจ ปิด on สังเกตนะครับ ไฟรูปรถรูปแม่กุญแจทางจอขวาก็ดับลงทันทีนะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Ford Ranger นะครับ รถเป็นกุญแจระบบ Immo นะครับทำกุญแจหายหรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า ยินดีให้บริการครับ ทดสอบกดรีโมทนอกตัวรถนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ กดไม่มีหน่วงเลยนะครับ ล็อก เปิดเรียบร้อยครับ